และตอนนี้นะคะเนยพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่กันที่บูธของ ISUZU นะคะ อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยรีบมาฟังเลยนะ เพราะว่าเนยแอบเห็นว่าเขามีให้ลุ้นทองด้วย และตอนนี้ค่ะเนยอยู่กับพี่ท็อปนะคะ ผู้บริหารจาก ISUZU ค่ะสวัสดีค่ะรบกวนพี่ท็อปช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ผมพูนทรัพย์มิ่งวัฒนบุญนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลส์จำกัดครับผม
ค่ะ วันนี้อยากให้พี่ท็อปเนี่ยช่วยแนะนำนิดนึงค่ะว่าทาง ISUZU มีรถไฮไลท์อะไรมาฝากกันบ้างค่ะ
โอเคครับ วันนี้นะครับ ISUZU เรานะครับขายรถ นะฮะก็คือ D-Max กับ Mu X นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเราก็มีทั้ง D-Max และ Mu X เนี่ยมาโชว์ให้ท่านได้ชมกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเรายังมีทั้งรุ่น Standard แล้วก็รุ่นที่เราตกแต่งพิเศษให้ทุกท่านได้แบบเหมือนกับเป็นแบบให้ทุกท่านได้ลองดูว่า
ค่ะ
D-Max กับ Mu X เนี่ยแต่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
นี่เลยเพราะฉะนั้นเรามีให้ชมกันด้วยใช่ไหมคะช่วงนี้มาเลยค่ะพาไปชมกันได้เลยค่ะพี่ท็อป
ใช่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  โอเคคันแรกนะครับก็เป็นตัว Mu X RS นะครับก็คือตัวนี้เป็น Standard อยู่แล้วนะครับก็คือออปชันเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ADAS นะครับกล้อง 360องศารอบคันนะครับ
อืม ว้าว surround เลย
มีครบทุกอย่างใช่ใช่แล้วก็เป็นสีที่เราก็เป็นสี opaque นะครับทำให้เป็นสีแบบดูแบบก็ดูสปอร์ตดูเท่มากขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็มีการชุดแต่งต่างๆ
ค่ะ อา
รอบคันว่าเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีเห็นไหมตา
ค่ะ
RS เป็นสีเขียวๆสวย้งามนะครับ
โอ สวยมากเลยตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย
นะฮะ ไฟฟ้าด้วยใช่ครับมาใช่แล้วก็มีเขาเรียกว่า
ง่ายขับง่าย
safety ต่างๆโหมดต่างๆเนี่ย ครบแบบเลยทุกอย่างอาจจะเป็นไอตัวพวงมาลัยดึงกลับเมื่อออกนอกเลนนะครับรวมทั้งตัวเบรกฉุกเฉินต่างๆนะครับเมื่อมีตัวอุปสรรคด้านหน้าอะไรเงี้ยครับมีครบทุกอย่าง
ค่ะ อา ค่ะ ระบบความปลอดภัยครบครันนะคะเดี๋ยว
นะฮะ ใช่แล้ว
รบกวนตากล้องค่ะช่วยแพนมาเดี๋ยวเนยให้ดูแบบว่ารอบๆคันด้วยสวยงามขนาดไหน
ใช่นะครับ อย่างที่บอกครับชุดแต่งนะครับมันจะเป็นตัวนะครับแม็กต่างๆนะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของตัว
ค่ะ
RS เลยนะครับ
อืม
RS นะฮะนอกจากด้านหน้าแล้วด้านข้างก็จะมีตัวแถบ
แอบมีกิมมิกเล็กๆตรงนี
ใช่สีเขียว้ นะครับภายในนะครับก็จะเป็นสีเขียวดำเขียวนะครับโชว์ได้เลยนะฮะโอเคโทษนะครับ
โชว์เลยค่ะโชว์ภายในให้ดูนิดนึงค่ะ ว้าวกว้างขวางมากเลยนะคะด้านใน
นะครับ โอเคนะครับอย่างที่บอกครับก็คือตัว RS เนี่ยนะฮะจะเป็นภายในสีดำนะครับแล้วก็เล็กเดินด้ายสีเขียวนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ
ค่ะ อืม
RS โดยเฉพาะนะครับ
สวยมากๆนี่เป็นรถครอบครัวได้เลย
นะฮะโอเค ใช่ครับแหมไม่ครอบครัวก็ได้แต่ว่าขับเท่ๆก็ยังได้นะครับตรงนี้นะฮะโอเค
เท่ๆดูแบบสปอร์ตสปอร์ต
ใช่นะครับอันนี้คือตัว
นี่ค่ะ
standard ที่เรามา
ค่ะ
เมื่อกี้อย่างที่บอกว่าเรามีการตกแต่งพิเศษให้ท่านได้ชมกันด้วย
ใช่แล้วมีตัวไหนอีกคะพาไปโชว์หน่อย
นะครับ ตรงนี้ด้านข้างเหล่านี้
โอ้นี่คือมันเหมาะมากๆกับแบบสายแคมปิ้ง
ใช่นะครับอย่างที่บอกครับ RS นะฮะนอกจากดูแบบไปแล้วดูหรูหราดูสปอร์ตแล้วนะครับเรายังมีเขาเรียกว่าตกแต่งเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ สายลุยๆ
สายลุยออฟโรดนะสายแคมปิ้ง outdoor life นะครับตัวนี้ก็มีการยกสูงรถขึ้นมานะฮะเพื่อลุยได้มากขึ้น
นี่ค่ะ ค่ะ
นะครับ
feel off road
ใช่ full off road ถูกต้องนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแม็กนะครับเปลี่ยนยางให้ดูเป็น all terrain นะครับคือสามารถที่จะลุยได้บ้างนะครับแต่นะครับเป็นวิทางวิบากได้นะครับ
ค่ะ อ่า
มีการติดตั้งบันไดข้างให้ดู tough มากขึ้นป้องกันตัวตั้งตัวรถนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีการติดตั้งตัวสปอตไลท์ต่างๆนะครับเพื่อใช้ในการเดินทางหรือการแคมปิ้ง
ค่ะ เวลาเหมือนเข้าไปในป่าม
มืดๆใชื่นะครับแล้วก็รวมทั้ง
ด
เต็นท์บนหลังคา
ดีมากเลยอันนี้เนยชอบมาก
นะฮะ
เหมาะกับสายแคมปิ้งจริง
ใช่สาย camping นะฮะเพราะนี่คือการเรียกว่าตกแต่งเพื่อให้ทุกท่านได้ลองชมกันว่า
ค่ะ
MU-X ตกแต่งแล้วเป็นอย่างไร
เยี่ยมมาก
ใช่ไหม
สวยมาก
นะครับ
เท่มากอ่ะ
โอเค
มีตัวไหนอีกคะพี่ท็อป
ไปข้างหลังนะครับนะฮะนอกจากตัว RS แล้วเนี่ยโอ้โทรศัพท์ไม่ใช่แหมเดี๋ยวจะเข้าไปเป็นซูเปอร์แมนเปลี่ยนชุด <laughs>
ตู้โทรศัพท์ <laughs> อ๋อ โอ
นอกจากเกรด้ตัว RS แล้วนะครับเรายังมีตัว
ค่ะ
RS ไอตัว MU-X ที่เป็น Elegant นะครับก็คือท่านใดที่อยากจะเรียบหรูใช่อยากดูไฮโซนะครับ
เรียบหรูดูไฮโซ
ภายในก็จะเป็นสี น้ำตาล
ดูแบบชีวิตติดแกลม
นะครับนะฮะด้านในจากเดิมเนี่ย
<laughs>
RS จะเป็นสีดำนะฮะตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ
ค่ะ ว้าว
ดูเขาเรียกว่าดูหรูหรามากขึ้นนะครับใครชอบสไตล์แบบนี้ก็มาดูได้ตัว
ใช่ดูหรูมาก
Elegant ตัวนี้
นี่ค่ะโอ้โหถึงเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าสไตล์การตกแต่งเขานี่มีแบบสปอร์ตมีแบบสายลุยๆมีสายติด glam
นะครับ ใช่ใช่เรารู้ว่าลูกค้ามีความต้องการหลากหลายเนาะเราก็อยากจะตอบสนองความต้องการลูกค้าให้ได้ครบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ค่ะ เยี่ยมมากตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตจริงๆได้เลยค่ะพาไปเลย
ใช่ใช่แล้วโอเคมาเรามาดูต่อไปนะครับอันนี้เป็นรุ่น standard เหมือนกันนะครับที่เราบอกสีดำนี่เราบอกเป็นรุ่น Elegant นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังจะมีเป็นตัว MU-X ที่เรามีตกแต่งพิเศษด้วย
อืม
นะครับก็คือเป็นรุ่นแบบแนว racing แนวสปอร์ตแล้ว เราดูตรงนู้น
Racing
มาดูเราเดินทางไหนดี
ไปทางไหนดีคะ
ทางนี้แล้วกันเนาะ
อ่ะข้างหน้าดีกว่าอุ๊ยคนเริ่มเยอะแล้วนะวันนี้เป็นวันแรกของการจัดงานด้วยก็ผู้คนคึกคักแล้วนะคะ
โอเคนะครับ ใช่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  ถูกต้องครับนะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าตัวนี้จะเป็นตัว Active นะครับเป็นตัว
ค่ะ
ที่เรานำมาตกแต่งพิเศษในแนวของ Racing ที่ท่านแบบ
ว้าว
ชมกันว่า MU-X แต่ง แบบแนวซิ่งๆแล้วเป็นยังไงก็สวย
แนวซิ่งซิ่งเป็นอย่างนี้นะจ๊ะแต่ว่าแอบเห็นว่าผ่อนเริ่มต้นนี่คือสบายมากนะ
ใช่นะครับ <laughs> ใช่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 
9,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเอง
โอเคนะฮะอันนี้คือรุ่น Active นะครับแต่เราก็จะมาตกแต่งโดยการ
ค่ะ
ทำโหลดเตี้ยลง
อืม
3.5 นิ้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็พร้อมเปลี่ยนช่วงล่างแล้วก็มี Aero Part ต่างๆนะครับ
แอบเห็นดิสเบรกตรงนั้นแบบสีแดงดูแบ่บจี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะ
ใช ก็ดิสเบรกตัวนี้นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนดิสเบรกนะข้างหน้าเป็น 6 pot ข้างหลัง 4 pot นะครับเพื่อให้เบรกได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็นะครับอย่างที่บอกก็มีการโหลดแล้วก็ลง
ค่ะ ว้าว
3.5 นิ้วนะครับอันนี้ก็แนว
ค่ะ
racing ที่แบบ
Racing
อยากให้ทุกท่านได้ลองชมว่าเฮ้ย
ดูจี๊ดจ๊าด
ดูเปรี้ยวขนาดไหนของเรานะครับนี่คือดูตัว
ค่ะ
MU-X ของเรานะครับ
หมดหรือยังคะมีตัวไหนอยากแนะนำเพิ่ม
หมดละยังมี D-Max อีกนะฮะ <laughs> D-Max
อ่ะไปดู D-Max กันหน่อยดีกว่า
นะครับตัวนี้เป็นตัว standard ของเรานะครับตัว D-Max ของเรานะเป็น
ค่ะ
Highlander
ว้าว
นะครับก็อย่างที่บอกก็เป็นรถขับเคลื่อน2ล้อยกสูง
ค่ะ
นะครับก็ใช้สำหรับทั้ง ส่วนตัวก็ได้ใช้บรรทุกก็ได้นะครับก็ตัวนี้เราก็เป็นเครื่อง 2.2 นะครับเป็นเครื่องใหม่ที่เราออกแบบมาแล้วก็เพื่อที่จะเรียกว่าตอบสนองการใช้งานนะครับว่าจะเป็นเรื่องการขนส่งนะครับการใช้งานส่วนตัวนะครับแล้วก็เกียร์8
อืม ค่ะ
speed อีกต่างหาก
โอ้โห
โอ้โหขับแบบนุ่มนวลสบายๆ
ดีมากเลย
นะครับนะฮะนี่คือตัว Highlander นะครับ
ได้เลยค่ะอันนี้ก็แบบว่าคร่าวๆเนาะที่นำมาโชว์กันแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
แคมเปญพิเศษโปรโมชั่นพิเศษในงานเป็นยังไงบ้างบอกผู้ชมนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้วันนี้นะครับ
ตรงไหนดี
นอกจาก
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตากล้องบอกว่าเดี๋ยวมาหยุดตรงป้ายดีกว่า
<laughs> โอเค <laughs> ไปถึงป้ายนะครับ
คือตรงเนี้ยต้องบอกว่าบูธของ ISUZU แบบกว้างใหญ่มากๆ
ครับโอ้โหเห็น 2.2
กว้างใหญ่ไพศาล นะคะอ่ะบอกไปเลยค่ะโปรโมชั่นในงานเป็นยังไงบ้างคะพี่ท็อป
ครับ จริงๆแล้วนะครับเรามีโปรโมชั่นหลากหลายเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการหลากหลายแล้วไม่ว่าจะดาวน์น้อยผ่อนนานนะครับมาคุยกันได้กับผู้ที่ปรึกษาการขายของเราได้นะครับแต่ตอนนี้เรามีแคมเปญพิเศษจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ยังไง
ของ D-Max ก็คือ D-Max ดีจริง
ดีจริง
ก็คือเมื่อซื้อรถ D-Max และรับรถ D-Max นะครับในวันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31สิงหาคม
ค่ะ
นะครับลุ้นรับทองคำนะครับ
อะไรคะอ๋อนี่ไงเป็นป้ายแคมเปญ
โอ้โห
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ต้องโชว์ต้องโชว์
อ๋อเนี่ย นะฮะ
นี่ค่ะ D-Max ดีจริงโดนใจทุก generation นะคะ
ใช่นะครับนะฮะ
นี่อะไรบ้างอ่ะพี่ท็อปแนะนำไป
อันนี้คืออย่างที่บอกก็คือ D-Max ดีจริงในเรื่องทั้งแรงจัดประหยัดจัดเกาะทนจัดทนจัดคุ้มจัดนะครับแต่ที่ลูกค้าอยากรู้ก็คือซื้อรถ
ค่ะ
D-Max รับรถ
ค่ะ
D-Max ตั้งแต่วันนี้จนถึง31สิงหาคมนะครับลุ้นทองคำ2สลึงนะครับ
ค่ะ นี่แหละที่แบบว่าโปรยไปตั้งแต่ต้นคลิป
ใช่ ลุ้นทองคำ2สลึงนะครับทุกสัปดาห์
ค่ะ
สัปดาห์ละ22รางวัล
หูแจกสัปดาห์ละ22 รางวัลแจกเยอะมาก
ใช่นะครับ รวมทั้งหมด9สัปดาห์นะครับก็รวมมูลค่ารางวัลทั้งหมด5ล้านกว่าบาท
ค่ะ 5 ล้านกว่าบาทนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะอยากจะมาลุ้นทองกันอย่างนี้ก็อย่าลืมค่ะแวะมาที่บูธของ ISUZU ด้วยอ่ะฝากเชิญชวนนิดนึงค่ะสุดท้าย
ครับก็ท่านใดนะครับมางาน Fast Auto Show นะครับที่ไบเทคบางนานะครับอย่าลืมนะครับแวะมาที่บูธ ISUZU ครับนะฮะมีทั้ง Mu X ทั้ง D-Max นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อ D-Max ลุ้นทองนะฮะมาที่บูธ ISUZU นะครับ
เยี่ยมมากค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ท็อปมากๆเลยนะคะอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะแวะมาดูกันได้เลยนะคะที่บูธของ
ครับสวัสดีครับ
ISUZU แล้วก็มาลุ้นทองกันเยอะๆได้เลยนะคะ